ลูกคนกลางโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ลูกคนกลางครับจะอยู่ระหว่างพี่คนโตกับน้องคนเล็ก คนคนนี้เขาเคยเป็นน้องเล็กมาก่อน เขาเคยได้รับการดูแลโอประคบประหงมเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปมีน้องใหม่ขึ้นมา ลูกคนนี้ก็กลายเป็นลูกคนกลาง แล้วก็กลายเป็นน้องคนเล็ก ซึ่งพ่อแม่และครอบครัวก็ไปโอน้องคนเล็กแทน จึงทำให้ลูกคนนี้ครับกลายเป็นลูกที่ครอบครัวลืมไปเลยทีเดียว ในชาวตะวันตกครับเขาจะบอกว่าคนคนนี้ครับคือ Wednesday Child คือคนวันพุธ คนวันพุธนะครับจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตมากกว่าลูกคนโตกับน้องคนเล็กหน่อย จะมีบทบาทในชีวิตในครอบครัวที่ไม่ชัดเจน อย่างลูกคนโตนะครับจะได้รับบทบาทหน้าที่ดูแลครอบครัวแทนพ่อแม่บางครั้งบางคราว แต่น้องคนเล็กครับในเมื่อยังเป็นเด็กอยู่ยังทำอะไรไม่ได้ พี่ๆทุกคนก็ต้องคอยดูแลน้องคนเล็ก เพื่อให้โตขึ้นมาแข็งแรงเทียบเท่ากับพี่ๆและสามารถที่จะเรียนหนังสือจนจบได้เท่านั้นเอง สมมุตินะครับว่าเราซื้อขนมมาถาดหนึ่ง สิ่งที่สำคัญเลยเวลาเราเรียกครับ จะต้องเรียกน้องเล็กมากินก่อน เมื่อน้องเล็กกินเสร็จแล้ว หรือว่าไม่อยากกินแล้ว ค่อยมอบถาดขนมเนี่ยครับให้กับพี่คนโตหรือลูกคนโต ที่จะต้องดูแลและผิดชอบแทน เพราะงั้นพี่คนโตในฐานะที่ดูแลน้องเองก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่ครับว่าจะเอาส่วนนั้นนะครับมาแบ่งให้กับลูกคนกลางหรือเปล่า เนี่ยครับจึงทำให้ลูกคนกลางนะครับเกิดความงงแล้วครับว่าเขาจะทำยังไงดี ในเมื่อลูกคนโตก็มีลักษณะนิสัยอีกอย่างหนึ่ง มีความเด็ดขาด มีความเป็นผู้นำ ส่วนน้องคนเล็กครับก็มีลักษณะที่เอาแก่ใจตัวเอง เขาเองจึงจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ฉีกมาจากสิ่งที่พี่คนโตกับน้องคนเล็กเป็น เขาจึงทำอะไรก็ได้ให้เป็นสิ่งที่ยอมรับของครอบครัว เขาอาจจะมาสร้างธุรกิจใหม่ สร้างแนวความคิดใหม่ หรือสร้างบทประสบความสำเร็จใหม่ กลับไปสู่ครอบครัวในรูปแบบที่เขาต้องการให้เป็น แต่คุณสมบัติพิเศษของลูกคนกลางนะครับ เป็นคนที่มีความอดทน มัธยัสถ์และมีความใฝ่รู้ และมีความชอบในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นี่นะครับ คุณลองดูดิครับว่าคุณกลายเป็นลูกคนกลางหรือเปล่านะครับ เอาสิ่งดีๆจากลูกคนกลางมาใช้ แล้วคุณจะได้รับอะไรที่ดีกลับไปเช่นกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ